เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาราคาของเหรียญ Terra Luna พุ่งขึ้นแตะ 7 US ดอลลาร์ราคาได้เพิ่มขึ้นมากกว่า 200%ในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง สาเหตุหลักของการปรับราคามาจากการได้รับการสนับสนุนจากปริมาณการซื้อขายขนาดใหญ่มากกว่า 3,000 ล้านดอลลาร์ เมื่อเร็วๆนี้ชุมชน Terra ประสบกับความสำเร็จในการผลักดันราคาของเหรียญ Luna Classic LUNC ไปที่เป้าหมาย 0.0005 US ดอลลาร์ ซึ่งเพิ่มขึ้นมากกว่า 300%ภายในระยะเวลา 10 วัน ชุมชนตั้งเป้าราคาของเหรียญ Terra 2 ที่ 10 US ดอลลาร์อาจพบเห็นได้ในเร็วๆนี้ ราคาของ Terra Luna พุ่งสูงขึ้นเข้าสู่รายการคริปโต 60 อันดับแรกที่ใหญ่ที่สุดโทเค็น Terra ทั้งหมดเป็นพยานถึงการปั๊มขนาดใหญ่เนื่องจากชุมชน Terra ตั้งเป้าที่จะกลับมาเป็นราชาในตลาดชุมชน Terra กำลังผลักดันราคาของ Terra Luna ให้ไปถึงเป้าหมายที่ 10 US ดอลลาร์เช่นเดียวกันกับ Terra Classic LUNC ปริมาณการซื้อขายรายวันของ Terra Luna เพิ่มขึ้นกว่า 3,000 ล้านดอลลาร์ในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง ราคาต่ำสุดและสูงสุดในช่วง 24 ชั่วโมงคือ 1.90 US ดอลลาร์และ 6.91 US ดอลลาร์ ดังนั้นจึงมีการบันทึกการกระโดดขึ้นมากกว่า 200%ซึ่งทำให้ราคาแตะเกือบ 7 US ดอลลาร์ นอกจากนี้ Terra ได้เข้าสู่รายชื่อ 60 อันดับแรกของคริปโตและอยู่ในอันดับที่ 58 ใน CoinMarketCap มูลค่าตามราคาตลาดของ Luna อยู่ที่ 760 ล้าน US ดอลลาร์สหรัฐ เมื่อวานนี้ชุมชนได้ผลักดันให้เหรียญ Terra Classic LUNC บรรลุเป้าหมายที่ 0.005 ทำให้อันดับของ LUNC อยู่ใน 30 อันดับแรกของรายการคริปโตที่ใหญ่ที่สุด ตามข้อมูลของ CoinGuard จากการชำระบัญชี Luna ทั้งหมด 13 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา มีการชำระบัญชีชาร์จมากกว่า 11 ล้านดอลลาร์ บัญชี OKEX CoinEx และ Hubbit เกือบ 80% ของชาร์จถูกชำระบัญชี ดันให้ราคาพุ่งสูงขึ้น ราคาของเหรียญ Terra Classic LUNC พุ่งสูงขึ้นกว่า 37,000% นับตั้งแต่วิกฤต Terra Luna ชุมชนประสบกับความสำเร็จในการตั้งเป้าหมายที่ 0.0005 และตอนนี้ดูเหมือนว่าจะไปถึง 0.01 US ดอลลาร์ นอกจากนี้การแลกเปลี่ยนหลายแห่งรวมถึง Binance KuCoin Hubbit MEXC Global และ Gate.io ได้ประกาศสนับสนุนข้อเสนอการลดหย่อนภาษี 1.2% และในปัจจุบันราคาของเหรียญ Terra Luna หรือ Luna 2 นั้นซื้อขายกันอยู่ที่ 4.98 US ดอลลาร์ ราคาได้ร่วงลงมาจากจุดสูงสุดที่เคยทำไว้เมื่อวานนี้ที่ 7 US ดอลลาร์ ปัจจุบันราคานั้นร่วงลงมาลบ 2.50 US ดอลลาร์ บวกเพิ่มขึ้นมา 167.88% ในช่วง 1 สัปดาห์ ทิศทางราคาของเหรียญ Luna ตัวใหม่นั้นดูแล้วค่อนข้างที่จะทำการปรับฐานใหม่ ควรจะระวังในการซื้อขายเพราะอาจจะถูกเจ้าเทลงมาได้ในจังหวะนี้ เรามาดูในฝั่งของทิศทางราคาของเหรียญ Luna Classic หลังจากที่ราคานั้นเพิ่มขึ้นมาอย่างมาก ปัจจุบันซื้อขายกันอยู่ที่ 0.00043 ต่อค่าเงิน US ดอลลาร์ราคาได้ลดลง 4.24% ในช่วง 24 ชั่วโมง บวกเพิ่มมา 71.15% ในช่วง 1 สัปดาห์ ในฝั่งของชาร์ตเทคนิคของเราตัวชี้วัด CDC Action Zone ตอนนี้เพื่อนๆเห็นแล้วนะครับ เป็นแท่งเทียนสีเหลืองและอยู่ในโซนสีเหลือง อยู่ในโซนของการเฝ้าระวังตัวชี้วัด การตัดกันของ MAC ตอนนี้ส่งสัญญาณของการเปิด short ควรที่จะระมัดระวังว่าช่วงนี้ราคาอาจจะถูกเทลงมาได้ และสำหรับเพื่อนๆหรือกูรูท่านใดที่มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับข่าวนี้หรือบทวิเคราะห์ของผม อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์เพื่อเป็นความรู้สำหรับแนวทางในการเทรดสำหรับเพื่อนๆนักลงทุนต่อไปสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ